ครับผมธรรมศักดิ์ สมนันท์รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งแปดแปด นะครับ ครับวันนี้ผมจะมาทำเฟืองล้อจักรยานนะครับ ให้เราเข้าไปที่สเก็ตครับ เลือก Right Plane นะครับ จากนั้นให้เราสร้างวงวงกลมขึ้นมาสองวงนะครับ แล้วก็มีสี่เหลี่ยมแบบ Center Rectangular อยู่ตรงขอบด้านวงกลมวงเล็กนะครับ แล้วก็มากำหนด Diameter นะครับ วงใหญ่นะครับ Diameter เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ อ่าวงเล็ก Diameter เป็น ยี่สิบ นะครับ ส่วนไอ้อันนี้นะครับ เป็นสิบนะครับ สี่เหลี่ยมอันนี้มันจะเป็นสิบ แล้วระยะห่างครับ ระหว่างจุด center วงกลมนะครับ กับด้านบนสุดเนี่ย จะห่างเป็น สิบห้า นะครับ จากนั้นเราก็ใช้การ trim นะครับ ตัดส่วนที่เราไม่ต้องการออกไป โอเค พอเรา trim เสร็จ ให้เราทำการ extrude มันขึ้นมา ไประยะ สามมิลลิเมตร หลังจากนั้นให้เราใช้คำสั่ง chamfer นะครับ chamfer พื้นผิวด้านหน้านะครับ ระยะ สามมิลลิเมตร สิบ องศานะครับ แบบกลับด้านด้วยนะครับ reverse อีกด้านหนึ่งก็ทำด้วยกันนะ ทำเหมือนกันนะครับ chamfer ครับ พอเราทำเสร็จแล้วครับ ให้กดภาพ right hand นะครับ จากนั้นให้เราสร้างเส้น center line ขึ้นมาหนึ่งเส้น สร้างเส้น center line มาหนึ่งเส้นนะครับ โทษครับ โทษครับ สร้างเส้น center line ขึ้นมาหนึ่งเส้น โอเค จากนั้นนะครับให้เราสร้างวงกลมขึ้นมา จากขอบด้านบนนะครับ ขอบด้านบนนะครับ วงกลมมี diameter เป็นสิบนะครับ diameter ของขอบด้านบนเป็นสิบแล้วก็เราก็สร้างวงกลมอีกวงหนึ่งขึ้นมานะครับ บนเส้นศูนย์กลางนะครับ diameter ของวงกลมวงเล็กเนี่ย diameter เป็นหกนะครับ ก็ระยะห่างระหว่าง diameter วงเล็กกับ เส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยห่างกันเป็นระยะ สี่สิบห้า นะครับ ครับจากนั้นนะครับให้เราทำการ extrude cut มันนะครับ แบบทะลุผ่านหมดด้วยนะครับ โอเคครับจากนั้นครับกดไปที่ view นะครับ แล้วก็กด ไปนึงนะครับ กดไปที่ view แล้วก็กด อ่า temporary axis นะครับ ก็จะได้จุดตรงกลางของมันมานะครับเป็นแกนตรงกลางของมันมานี่ครับแกนเล็กๆนะครับ ครับจากนั้นนะครับให้เรากดไปที่ อ่า circular pattern นะครับ ก็เลือก pattern ที่เราต้องการจะจะเจาะมัน อันนี้นะครับ นี่ก็เป็นเลือกไอ้อันเล็กเนี่ยนะครับที่เรากดสร้างมาเมื่อกี้ เราก็จะได้ภาพเป็นอย่างนี้ครับสามสิบแปดอันสามร้อยหกสิบดีกรีนะครับ จุดหมายถูกครับ ครับเราก็จะได้ภาพเฟืองมาแล้วนะครับ อ่าแล้วก็มาทำการใส่สีให้เฟือง เราทำการใส่สีเฟืองแล้วนะครับ ครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ